สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ผมใหญ่ต้นไม้เศรษฐกิจนะครับ เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ดู น้ำยางนะครับ ในสวนนะครับ ในสวนยางนะครับ ดูว่าน้ำยาง ที่สวนผมนี้น้ำยาง ออกดีไหมครับไหมนะครับ อยากให้เพื่อนๆดู น้ำยางนะครับ สวยนะครับ เป็นก้อนก้อนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็แข็งแล้วนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่า คนงานเขาฝีมือดีจริงๆนะครับ มืออาชีพจริงๆครับ มืออาชีพจริงๆนะครับเพื่อนๆทำยางสวยสวยงาม เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูต้นต่อไปนะครับ เพื่อนๆดูสิครับว่า น้ำยาง เยอะนะครับ เต็มถ้วยแล้วก็เป็นก้อนด้วยนะครับ อันนี้ก็ ช่วงหน้าฝนนะครับ ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ ก็ยังถือว่าออกดีนะครับ พาเพื่อนๆดูต้นต่อไปนะครับ ก็เต็มถ้วยเหมือนกันนะครับ เห็นน้ำนะครับตอน เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับเพื่อนๆ ยาง ยางแข็งแป๊กแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า คนกรีดคนกรีด มืออาชีพจริงๆนะครับ เพราะว่าที่สวนของผมนี้ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ยุคใหม่นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ยุคใหม่ ประสิทธิภาพเพิ่มน้ำยายาง เพิ่มน้ำหนักเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆแสดงความคิดเห็น มาได้นะครับ เพราะว่า ใหญ่ต้นไม้เศรษฐกิจก็ใช้มาเข้าปีที่แปดแล้วครับ ก็ ทำให้ รักษาหน้ายางด้วย รักษาเชื้อรานะครับ ต้นยางก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ ก็น้ำยางก็ ก็ออกดีนะครับ แล้วก็ ช่วยบำรุงรักษาด้วยนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าสวน ของของผมนี้ก็คือปลูกระยะห่างนะครับทำให้น้ำยาง น้ำยาง ก็ถือว่าไม่ไม่แย่งกันนะครับ ออกดีด้วยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆขาวเลยครับน้ำยางครับ ลูกใหญ่ ครับ เห็นไหมเพื่อน แข็งแข็งแป๊กกันเลยครับเพื่อนตัวนี้ครับ แข็งมากเลยครับ นะครับ สวยเลยกลมสวยเลยนะครับ ก็ใหญ่ต้นไม้เศรษฐกิจก็วันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ กดเข้ามาชมนะครับ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ใหญ่ต้นไม้เศรษฐกิจด้วยนะครับขอบคุณครับ